สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาแกะกล่องของฝากเนาะ มาดูกันนะคะว่าข้างในคืออะไร <laughs> พี่อ้อยมีตาเดียวนะ อีกตาอีกข้างยังไม่ได้ ยัง แค่เปิดแล้วก็หยอดยานะคะ แล้วก็ปิดไว้อย่างเก่าเนาะ ขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมเปี๊ยะ พี่อ้อยรู้เพราะว่าพอดีพี่อ้อยกลับจากโรงพยาบาลมาเนาะ ที่โรงพยาบาลไม่มีเน็ตนะคะ พี่อ้อยก็เลยไม่ได้เปิดเน็ตเปิดอะไรเลยนะ แล้วก็ มาถึงบ้านพอมีเน็ตปุ๊บคลิปเขาก็ เด้งขึ้นมานะคะว่า แม่หนูขอที่อยู่หน่อย หนูจะส่งขนมเปี๊ยะไปให้แม่ชิมนะคะ อันนี้นะคะของ ลูกวาดนะคะ ลูกวาดลูกอุ้มนะคะ ที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันเนาะ ตอนหลังน้องก็ ไปเป็นกุ๊กร้าน รีสอร์ทนะคะ แล้วก็ ทำขนมขายนะคะ อันนี้เนาะบอกว่ามาให้ชิม แต่ว่าไม่รู้ว่ามีไข่หรือเปล่าเนาะ ถ้ามีไข่ พี่อ้อยก็ทานไม่ได้เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยดูก่อน ถือว่า คนส่งคนนี้โอเคมากๆเลยนะคะ หน้าไม่เสียหายเนาะ เคยเห็นตอนนั้นที่ส่งไปให้น้องนกนะคะ คือหน้าเสียหายเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ ถ้ามีไข่ก็คงจะทานไม่ได้ ว้า มีไข่จริงๆด้วย มีไข่ มีไข่ทานไม่ได้เนาะ แต่เดี๋ยวจะหยิบข้างๆนะคะ จะชิมดูเนาะ เพราะว่าเห็นลูกว่าบอกว่าอยากให้แนะนำนะคะ ชิมตรงที่ไม่โดนไข่เนาะ รสชาติ ก็โอเคนะคะ รสชาติก็โอเค แป้งนุ่ม หวานกำลังดี แต่ลูกวาดแม่ไม่ทานไข่ นะคะ ก็ตัดนิดนึงเนาะตัดนิดนึงมาทาน ก็ใช้ได้นะคะ อาจจะมีเนาะวิธีการแพ็คนะคะ ที่แม่สั่งมาเนาะเขาก็จะมาแบบแพ็คเป็นลูกๆนะคะ เป็นถุงซีลนะคะ เล็กๆนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ซีลเลย ใส่เข้าไปแล้วก็ซีลเลย แล้วเขาก็เรียง เพราะเวลาเขากระแทกกันน่าจะไม่แตกนะคะ แต่รสชาติโอเคค่ะ ถือว่าดี ก็ พี่อ้อยก็ฝากน้องวาดเนาะ ฝากช่องลูกวาดนะคะ เขาชื่อช่อง แม่วาดพารวยพ่ออุ้ม ที่ทำข่าวทำอะไรนั่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาวางไว้ให้อีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าสนใจขนมนะคะ ไม่รู้ราคาเนาะเขาไม่ได้บอกราคามาเนาะ เดี๋ยวจะถามราคาแล้วก็จะมาใส่ที่หน้าคลิปให้ดูนะคะ ว่าขายราคากล่องเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าอร่อยนะคะ แป้งนุ่มนะคะ แป้งนุ่มไส้หวานกำลังดีนะคะ ข้างในมีไข่เค็มเนาะ ตัวพี่อ้อยไม่ทานไข่ก็เลยตัดมานิดนึงมาชิมนะคะ เราจะใส่เป็นกล่องแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าเวลาเป็นถุงนะคะ ให้เป็นถุงแยกเนาะ เป็นถุงแยกแล้วก็ซีล ก็พี่อ้อยก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ แล้วก็ฝากอุดหนุนขนม ของ น้องวาดนะคะ หรือลูกวาดของแม่อ้อยนะคะ ก็สนใจก็ ถามพี่อ้อยมาก็ได้ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook นะคะ ถามพี่อ้อยที่ตรงอ้อยรัตนานะคะ แล้วพี่อ้อยก็จะไปแนะนำช่อง ลูกวาดให้ตรงนั้นนะคะถึงว่าใช้ชื่อช่องอะไร สุภักอะไรเนี่ยแหละค่ะเขามีเพจด้วยเนาะแต่พี่อ้อยจำไม่ค่อยได้นะคะ ก็อร่อยค่ะ ถือว่าอร่อยนะคะ แป้งนุ่มค่ะ อร่อยดี ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ